สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเงินออนไลน์นะครับอยู่กับ X World นะครับในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาถอนเงินให้ดูนะครับสำหรับแอปนี้ว่ายังจ่ายอยู่ไหมตัวนี้เนี่ยก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับในส่วนของวิธีการแรกนะครับในส่วนของค้าขายมาเป็นเงินดอลลาร์ตัวนี้เนี่ยผม จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับวิธีดูนะวิธีการทำนะครับมาดูส่วนของการถอนนะครับแล้วก็ถอนเลย ก็กดเข้าไปตัวข้างบนนะครับตัว ซี สอง นะครับตรงนี้ กดไปปุ๊บตอนนี้ rate มันอยู่ที่ อ่าหนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบสี่บาทสองเอ้ยสามสิบสี่บาทยี่สิบสตางค์นะครับอ่ะมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับมันจะบ่งบอกว่าถอนเข้าธนาคารนะครับตัวนี้ก็จะเป็น My Dance นะ ก็จะประมาณนี้ เราก็เลือกตัวตัวหนึ่งนะครับในส่วนของการถอนนะกดไป อ่าผมมีอยู่สองดอลลาร์ก็ ถอนตามยอดนะครับทั้งหมดก็จะได้เป็นแปดสิบเอ็ดบาทนะครับ สองดอลลาร์กับสามสิบสี่ เฮ้ยสองดอลลาร์ สามสิบสี่เซนต์นะครับไอ้สามสิบหกเซนต์ขออภัยก็เป็นแปดสิบเอ็ดบาทกดถอนไป นี้เราก็ใส่พวกธนาคารบัญชีของเราให้เรียบร้อยนะครับเลือก อันดับแรกก็เลือกบัญชีธนาคารนะครับมีให้เลือก นะ ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็เลขบัญชีของเราแล้วก็ชื่อนะครับชื่อนามสกุล แต่ว่าตัวนี้เหมือนเขาพิมพ์นามสกุลผิดนะ อ่ะเราก็กดยืนยันนะครับ อ่ะยืนยันอีกทีหนึ่ง ก็รอสักครู่นะครับว่าเงินจะเข้าเลยไหม ปกติก็ประมาณ อ่าหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งถึงหกสิบ ได้หนึ่งถึงสามนาทีนะเพราะหกสิบวิถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวินะครับ ก็เป็นประมาณนี้ สองจุดสามหก ดอลลาร์นะครับสองดอลลาร์กับสามสิบหกเซนต์นะ อ่ะเป็นเงินจำนวนแปดสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมขอไปเช็คบัญชีนิดนึง ว่าเงินเข้าหรือยัง ก็จะโหลดนิดนึงนะครับ เช็คบัญชีล่าสุด อ่ะก็เข้ามาแล้วนะครับ อ่าแปดสิบบาทกับเก้าสิบสตางค์ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็จ่ายปกติดีนะครับก็ค่อนข้างเร็วอยู่นะแต่เวลาเราสะสมเนี่ยมันใช้เวลานานอยู่นะครับ คือเราเล่นไปเรื่อยนะครับแล้วก็มันจะมี quest ตรงนี้ให้เล่นนะ ส่วนใหญ่ผมจะออนไลน์เลือกรับซะมากกว่านะครับเนี่ย มันจะมีประวัติให้ดูคะแนนนะเดี๋ยวดูก่อน อืมประวัติรับคะแนน อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยว เออผม ผมลืมซะละไปดูก่อน ตรงไหนวะเนี่ย เอ่อที่เรารับคะแนน เพื่อหาไม่เจอ นี่จะเป็นอัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลสิบแปดนะ ผมก็ไม่เล่นมาหลายเดือนนะครับ โอ้โห ไม่ทันก็ละ เราเลเวลไปสามสิบเจ็ดนะครับ ยิ่งเราเลเวลเยอะเปอร์เซ็นต์ของเราก็จะได้เยอะนะครับ ตอนนี้ผมได้ อ่า สามสิบสี่จุด หนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิ่งโบนัสเยอะเราก็จะได้เวลารับไอเนี่ยมันจะได้เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งทุกคนรับตรงนี้นะ มันจะได้เยอะขึ้น แต่ว่าผมหาไม่เจอผมลืมหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ ก็ขออภัยด้วยผมลืมว่ามัน เอ่อ ดูคะแนน เออ ตรงนี้นี่เอง อ่ะ ก็จิ้มมาตรงนี้นะครับ ตรงคะแนนเลย ซึ่งมันจะได้ทีละ เอ่อ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ ก็คือตามเปอร์เซ็นต์ของเรานะ ผมได้แค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เลยประมาณนี้ แต่ก่อนหน้านั้นได้น้อยมากนะครับ ตั้งแต่แรกๆเลย เนี่ย ได้ ศูนย์จุดสาม ศูนย์ จุด อันนี้ได้จากการเชิญเพื่อน อืม ศูนย์จุดสาม คะแนน เอ่อ ตรงไหนวะเนี่ย ส่วนใหญ่ได้จากการเชิญเพื่อนนะ ไม่เห็นละ มันอยู่ลึกละ อ่ะ ก็ประมาณนี้สรุปมันยังจ่ายนะครับ ก็จ่ายเร็วอยู่นะ หนึ่งถึงสาม นาทีนะครับ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ